บรรยากาศก่อน1 ทุ่มครับวันนี้ เย็นตาโฟ ซอยตรงข้ามบ้าน ยังไม่เคยกินที่ร้านน่าจะอร่อยดูท่าทาง หาของกินก็พอได้ตอนกลางคืน นี่ปิด4 ทุ่ม หาตอน โอ้โห ชามมาเริ่มเลย เย็นตาโฟข้างทาง หาสำรวจพื้นที่เผื่อได้ทำ ร้านยาดอง <laughs> เมื่อกี้ก็ปั่นจักรยานไปรอบ แถวหน้าค่าย ที่ร้อยเอ็ดนี่มีค่ายทหาร2ค่ายนะเป็นจังหวัดใหญ่มากนะ ผมกำลังวนๆหาอยู่ เอาที่ไหนเหมาะๆแล้วเช่าที่สักที่ ทำร้านยาดอง เพลงเพื่อชีวิต <laughs> ยังไม่เข็ด ขายทิ้งไปแล้วยังไม่เข็ด ร้านกาแฟ หาเรื่องเสียเงินต่อ เก็บบรรยากาศมาฝากครับ สวัสดีครับ